คืออยู่ดอกใหญ่ แต่ว่าแม่โตเอามาให้เจ้าจะไปกินเดี๋ยวจะไปเสียความเล่า เพราะว่าเขาวิจัยออกมาแล้วผู้ยาผู้ยิ่งเฮานั่นเพิ่นบ่ให้กินเหล้าขาว
ที่
เพิ่นบ่ให้กินเหล้าขาวกินเบียร์กินหยังก็ได้อยู่ครับเหล้าถอกเหล้าโทก็กินได้อยู่แต่ว่าเหล้าขาวห้ามกินไปเด็ดขาด
ขอบคุณค่ะ
เหล้าขาวมันเป็นหยังมันเสียให้หมอยแตกไปแล้วครับ เขาวิจัยออกมาคักแล้ว
พ่อตาอุเทนว่า ผู้บ่ยั่งน่ะเพิ่นมักหลาย เมาเหล้า
โอ้เสียหมอลำหอมกันหอมจันกินเหล้ากินเบียร์ กินจะได้ยัยผู้เบาผู้แพ้วหลายกระดอกมือนี่ เทิงหนาวเจ้าก็จิกล้ากินอยู่ที่ใหญ่ กินเข้าไปย่ำเว้ากับผูกับคนจะสิกินปากกระเหม็น
จังว่า
กินตนกินโตเหม็นงามตีนงามมือเหม็นแล้วก็ทำให้ เหม็น
เจ้าเว้าหยังเจ้าก็เบิ่งสองสาวทั้งหน้าได้ไปก็บ่เป็นนั่น เพิ่นกินตั้งมื้อเช้าเท่าเดียวนี้ คือบ่เห็นเพิ่น
เว้าจังสันเจ้าก็เว้าเป็นนู่นใหญ่มันก็แม่นละเจ้าบ่แม่นผู้ดมอ่ะ
ไผดมจ้ะ
ตู้ข่อยเพีย
ก็จงดมต่อไป
เว้ากับแม่โตสักวันนั่น
ของเหม็นกินดีมีแต่หึงกับปลาแดกนะโยมเอาถือไว้ให้นะ ชุดแดงใส่เอียกแต่พอสอใดมันไปใส่แล้ว ตาเมาเราสินเช็ดปาก โอ้ยเพียงบ่โทรบอกก่อนเนาะสิเดี๋ยวชุดมาถือ
อามาแก้วมาใหญ่กว่าสิเป็นผู้เล่นให้ไปเว้ากับเราซะก่อน
ชุดแดงชุดแดงชุด
ชุดใดก็ใส่รถ
โอ้ชุด
แดงเฮือสิให้ข่อยถอดให้เจ้า ใส่
โอ้ชุดมันเป็นยุ่ยยุ่ย เอาสินเช็ดปากแม่งตะเหิงเหรอบุตรกรโควิดพุ่น หนูกัดมาแล้วแม่ โควิดว่าได้รับเอาไปมอกไว้ใน ตู้ไหม ตัวเสี่ยวมะนุงอย่างโควิด3 ปี <laughs> หนูกัดมวนเอเล่หามังเอ้ย โอ้ยมากับแก้มนะเปียงหม่ำเนี่ย หม่ำเมืองพ้นจะได้มาก่อนไงแท้ โอ้
มันบ่แม่นหม่ำเมืองพ้นตัวใหญ่
หม่ำยังสั่น
หม่ำเอ็นลกขนแล้วจังกิน
เอ้ย หม่ำ
หม่ำลกขนโอ้ยเนาะ
ว่า
จึง
เพิ่นให้ทำทาซื่อๆก็จะเอามาล่นมาเหลียปะนั่นเถาะ เอาน้อยๆเพราะเป็นพิธีนี่แหมการแสดง
บ่ น้อยๆเพิ่นก็ว่าทำทาเมาตัวเนาะมันสิสมบทสมบาทอีหยัง
เฮ้ย
เอามันเบิดขวดนั่นรถอ่ะ
เจ้าสิล่ำผู้เดียวติล่ะ
บ่
เดี๋ยวข่อยเสียคาถาก้นสนะ
ไม่ใช่โตเรากินแต่ว่างๆผุนน่ะเรายังฝืนมาได้อยู่นั่น เหล้าขาวสมัย
เจ้าก็มาเบิ่งเล่าแต่มือเว้นดิติหรือมือว่านดิ
เมื่อวานนี่แหล้วรถอีเมียข่อย
ทีเดียวเสียคาถาก่อน
คาถาอย่างอีกเดี๋ยวนี้
กันเมากันเมา
เอามาแต่ใส่ใหญ่
สุรินทร์
ของเขมรพุ่นอ่ะ ป้าโถ
เสกเทียเดียวกินได้เบิดมือบ่มีเมาครับ
ห่วยหาคาถายังไม่สิดีคักแท้
คาถากันเมา
เอาให้แม่โตน้ำนี่
แม่โตแม่โตฟังเด้อแม่โตเด้อ อีสมิงเงียบปิดบ่แก็บมันเฮ้ย ไผบ่เคยมันเมากินโอ้ย บอกหลายเทียเรามาแค้นดิ
เป็นยังใหญ่
บอกจักเทียจักที่แล้วว่าจะมาเป่าแค้นเสกคาถาข่อย มันสิค่อยเสียกบ่หู
มันเป็น เอาแต่เป่ามันกับค่อยเสียกบ่หุบอยู่เลยใหญ่
สิแม่นเนาะ เศร้าเป่าพนมมือขึ้นพุ่นน่ะ
คาถาสิบ่ขังวัดเถาะ
อีสมิงเมียปิดบ่เก็บมันเหยไผบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหักอยากบ่อยากกูก็สิกิน
อยากบ่อยากกูก็สิกินพะนะ
บักเหลียงติ่งลิง
บักใสติงลิง
มื่นบ่ตาเหลียงคือใส
เหลียงไว้ใหญ่
นี่ละบักเหลียงติ่งลิง มึงจะสิงตากู คันกูลุกขึ้นได้กูสิไงข้อมึง อิสมิงงำเงียบโอมเสา โอ้ย ภาษาคาถากันเมาซื้อย่านตายข้างนอก
ภาษานั่นละเมื่อใดก็เอ็ดเลียดอยู่เราโกหูคนนี้คาถา
เอาคอยเช็ดให้ก็ได้เดี๋ยวล่ะ คาถา เป่าเซสองสาวนี่ก็น่าคือเหมือนสภาพคักแท้ โอ้สงสัยสิบท่านแล้วล่ะ เดี๋ยวคอยชิมก่อน
ซิมจังไดใหญ่เดี๋ยวนี้
ผม
หวานเป็นลมขมเป็นยาต้น
นี่
สัมพ่อข้าเจ้ากินคักกินแน่แย่ข้าเจ้ากินต้านความดันต้านเบาหวานตัว ไอ้เราอมเลียนอมหัวอยู่เว้ย
ผม
เจ้าไปกินข้ามหน่อยมันก็ขมนะตัว อื่น อื่น อ้าปาก
โอ้ย
จับข้อยเหี่ยวพระท่านในล่างวัดมือท่าน
สมปวดโลดมาหนึ่งหามึงเอ้ย
อมคำใหญ่ๆตัว
เฮ้ย เอ้า
ขมป่ะปะเนี่ย
บ่ขมบ่เนี่ย กะย้อนมูเจ้าเป็นเด็กสั้น กินไปกินมาแล้วว่าบ่ขม โอ้ยออกห้อนท้องวาบวาบ
มันเย็นตัวใหญ่มันเข้ากับบรรยากาศใหญ่เอ้ยอันไหนก็ได้มันสิไปกินมือใดเขาว่ากินมือ
มันออกห้อนท้องวาบวาบหรอมาเทใส่หยังอีก
เจ้าบ่ได้กินข้าวแรงตัวนั้น
ท้องว่าง
ท้องว่างนั่นละ
บ่ออกนอนแต่ท้อง
อ้าว
ออกห้อนห้อนนี้บัด
ออกห้อนห้อนหีเอาบ่แม่นมันใหม่หมอยเจ้าเบิดแล้วแต่เส้นใหญ่ ตรวจสอบเบิ่งทำไม
คุณนายมุเจ้ากินร้านใด ว่าขอย่านคอยกินถึงร้านเดียวกันกับสองสาวนี่
นี่ละร้านเดียวกันเลยเลยใหญ่พัดกันเราเอาอยู่นี่ละ
บนตาทานังไปหลด ส่วนแล้วเรากินเมาแล้วเมามวน เตี๋ยวหัว
โอ้
เงือดคนอยู่
เราเข้าปากแกใช่มานักเล่งปนันใหญ่เว่าเลี้ยงตีเลี้ยงขาบ่สู่ไผดอกไข่นั่นน่ะแต่ว่าสีโสตาย
ว่าคักเบาแน่เนาะ โอ้ยกินเมาเมาแล้วคืออยากได้ผัวตำรวจว่ะ
อ้าวนกแต่แต่บินความสายทรลวดผู้ใดได้เป็นเมียตำรวจแสดงว่าหีปราบปรามผู้ใดใหญ่ เจ้าอยากเป็นหีปราบปรามอยู่ติ
ข่อยก็อยากเห็นป่าปามแล้วแต่ว่าข่อยเอาเลยเด้เที่ยนึงเลยเด้
ที่
หัวตำรวจข่อยเอาแล้วเที่ยนึงแล้ว
ตำรวจยังใหญ่
ตำรวจบ้านหุ่นละ
คนเลย
ที่เรียกขอกว่ามันตำรวจลีหลีเนาะแต่งโตโก้ขึ้นสิตายนี่ไหมเอาเสียยัดในหุ่นไหมย่างมาสันเร่งกำ
โอ้ยมาสอนคือตายปอดมันเถอะเนาะ
ข่อยว่ามันตำรวจที่หลีข่อยก็เอาสันแล้ว เอาไปแล้วบู๊ยก็พาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผ้าดำให้ดำหน้าหัวหมุนก้นสุกมานั่งอยู่ทั้งกระแทพุ่นน่ะ
นั่งอยู่ทั้งคัดแทบพอดีใหญ่
วอหนึ่งเรียกวอสองวอสองเรียกวอสามเปลี่ยนพะนะ ก็กระดำก็เงยขึ้นเบิกเบิ้งอีกวอสามเรียกวอสี่วอสี่เรียกวอห้าเปลี่ยนพะนะ ก็กระดำต่อไปอีกคนเงยขึ้นอีกมึงสิวอหกวอเจ็ดวอแปดวอนอแตกกูนี่ก็ว่า ไปจกกี่ตมได้คอยฟาดเสียขุมตามึงเลยมึงหนีบัดนี้บอกว่าไงคอยว่า
ปลาเลยตีใหญ่
ปาเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คืออยากได้ตำรวจอยู่
ล่องเบิ้งเสร็จแล้วกระบองคาแขนนี่เจ้าบ่ยันติ
ย่านดอกเบอร์ซักกระบองข้าแขนค่อยทอดอีกก้อย เอาว่าแม่นข่อยเมาอีหลีติบัดนี้
ก็สิเมาตัวบ่อลากอะไรตัวทิพตัวเดียม
สัวละเรากินเมาแล้วเอามวน
เอาเท่านี้ซะใหญ่จังเป็นตาหัก
เอาคนเดินมาเขียน
อย่าเผลอได้ทิศเอ้ยเขาได้เล่งแล้วซะเนี่ยเขาสิร้อยไปจี้เจียมเราท่านนี่
คือเขียนจะหน้าหน่อยเถอะ <laughs> ไอ้ทิศ <laughs> เขียนจะหน้าย่ามแรงมันพี่เด้ มันเขาง่ายไหม ย่ามเขาถือเสียมไปเนาะไปขัวขี้ดินทรายนะซับไปซับมาแอ๊ก
หนีนะ
รักนะจุบจุบ
น้อยจะสกมีค่อยอยู่เนี่ย จังสิไปแทกไปแน่ครับกัน
สัวละเรากินเมาเราเอามวนกินบ่แห้บ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นทำ
เสียงจังไหนจังดีคักไทยใหญ่
โอ้ยเนาะ
ที่แรกเสียงเจ้าบืนกังจังกังจังอยู่เด้เสียงเจ้าบ่ท่านออก นำลงไปสองสามองค์มันเสียแปงผู้เพิ่นทำเอาอีกเอาอีก
มันเป็นวานเป็นยาตี
เป็นบานเป็นยา อื่นอื่น อ้าปาก
โอ้ ยเนาะ มือขึ้นนี่ละกูได้หามขึ้นรถอยู่นี่ดอก โซล่าเรากินเมาละข้อลงจะมาเติมอีก อย่าเด้อ ตำรวจเบิ่งข่อยนะ รักษาเหซอยข่อยนะเด้อ อุ้ยเมา
อ้าวมันมีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเด้อละใหญ่
มึงฝากหัวมันละเฮี้ยนมันบ่ไปใส่มาใส่ดอกฝากหีกับตำรวจเดี๋ยวไหม
ว่าจะมันบอกลากอะไรเนาะเจ้าใหญ่
สัตว์ลงสามสี่กงใจกวางดังน้ำของเกิดหักพี่หักน้องเบาต้อยหักคอยจ่าเห็นผู้ชายไก่มาอุ่นคอยักขอเว้า แอบทำทาเมาไปนะ
อ้าว
เห็นว่าได้ทำทาแล้วมึงอุ้มข้อนึงปากเอาว่าฉันจะอมบักไง เห็นผัวเขาห่างใหม่ไก่มางามสง่า
งามสง่าปะนะลูกข้อเจนมาดีคักจะใหญ่
ขั้นเหล่าสวงละยามหาง กินซอยเฮาได้เสียว
เสียวใส่ดอกไหม น้องนั่นไหม
กินซอยใหญ่นะน้อง
นี่บอ น้องออกเราออกเบียร์แล้วแต่ใหญ่
ที่ ขั้นเหล่าสวงละยามหางมันวุ่นวายวูวีบ่มีเหล่ายาสักวันผู้ใส่ตายเบิดบานบ่เสียดาย พอเหล่า เฮียง โอ้ยเนาะ
อ้าวอ้าว เก่ายังกระอยากอายผู้บ่าวผู้แพ้วนั่นใหญ่เยอะเก่าคักเก่าแน่
อายเฮ็ดจังได๋มันคันเนาะ
มันขั้นจะได้มันเป็นแพ้เราเบียร์ลิโอสติใหญ่
ก็บอกเจ้าหลายเที่ยแล้วคันสิให้คอยเมาเหล้านั่นเอาเบียร์สิงไหม เบียร์ลิโอคอยกินบ่ได้กินแล้วพิษมุนมานว่ะ ผู้ใหญ่บ้านอยู่ใส่มาเก่ามุนมานให้จักบาทนะ ไปโสทิมโลละภาษาหีบ่ได้ซื้อหัวบาท
มีแต่แม่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยละใหญ่มีแต่แม่ผู้ใหญ่เนี่ยล่ะ
ใส่ล่ะ
เด้ทั้งนานี่เด้
คันเหล่าสวงละยามหาง
ป้าป๋าเราสิมาเก่าให้ไปใหญ่
โอ้ยเนาะ
ไปยับไป
เจ้าสิเก่ามุนมาน
มือ ซ้ำกันกับลิ้นงัวละมือเล่าหยากากซาก
ไอ้ที่เจ้าหูจักมันบ่ล่ะ กูเห็นหีซ้ำเห็นบาดพยักคนนะ คันเหล่าสวงละยามหางมันวุ่นวายวูวีบ่มีเหล่ายาสักวันผู้ใส่ตายเมิดบาน ผู้ใส่ตายเมิดบานว่าเสียดาย พอเหล่า เฮียง ขันได้ตกหมู่เราขันได้เข้าหมู่เบียลูกกับผัวอยู่บ้าน เอาตากูคือตกครับแต่บัดนี้ ลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างแม่มัน คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก มึงอย่ามาหลอกชี้กูอย่ามาหลอกชี้กูบ่ได้ชี้กูดอก มึงบ่ได้สิกูดอกว่าไว้ให้กูขากางเกงใน มึงอย่ามาหลอกชื่อกูอย่ามาหลอกชื่อกูเฮ็ดให้กูยามเย้เย้เย้
โอ้จะว่าเพลงอย่างดอกเฮ็ดให้หีกูยำปะ
โอ้กินเหมือนนี่เกาหีไปแย่งแบนกันละ
โอ้ยเนาะ เอาละใหญ่เอาละ
หมู่บ้านเราไปแย่งอีหลีแม่มันเมาแห้งเนาะ เห็นแบนกว่าก็ไปแย่งเลย ว้าปีนี้นากูจะได้มาเข่าป่าครับ แย่งไปแย่งมาหมาสีแม่มผู้ใดเห็นแว่นกูแตกวะนะ แตกกระแตกเครื่อง
อีแม่มาอีแม่มา
อ่ะเอาไว้ซะ
เออเออเออ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
แม่แต่เรามาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ผู้สาว น้องออกขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อพร้อมทั้งคุณพ่อสวัยโค้ยใหญ่ <laughs> หยอกเล่นเอาไว้ซ้ำนั่นล่ะอย่าให้คอยเมาข้างหลายนี้เนี่ยนะ
กินเหล้ากินเบียร์กระแท่นสิบอกลูกบอกหลานว่ามันบ่ดับบ่ดีจังสันจังสี่สะตัว
มันบ่ดีก็บอก
เออ
เขาอยู่ล่ะคอยก็เลยเศร้ากินน่ะนี่ประโยชน์บ่มีคักคัก
เนี่ย
ดีก็บ่ดีนี่นี่ล่ะของบ่ดีนี่โอ้
แม่น
บอกลูกบอกหลานเฮาจะไปหากินแนวบ่ดี อยู่น้ำร้านเดี๋ยวนี้แห้งตะแพงน้ำงานจังสิ70 80ผู้ได้แม่
แพงตีใหญ่เอามาไว้
แม่นขวดละบาทขวดก็บ่ซื้อบ่แซ่บบ่แซ่บ เห็นเฮียอยู่กลางทางก็บ่เอาเด้อ บ่แซ่บบ่แซ่บ
ใหญ่ทั้งนั้นเขาเจ้าปล่อยโคมแล้วเฮากับทั้งนี้เฮากับโคมใช่ไปอย่างใหญ่
อย่าเถอะ อย่ามายั่วเด้อเห็นเถ่าๆจังสิก็มีหีคือหมูอยู่เด้อ
อ้าวข่อยเห็นจังสี่ข่อยก็บ่มีแต่หัวจิตหัวใจ
มีหยังกัน
มีหอดหัวข่อย